เสียงแน่นดังสมใจกับท่อ Yoshimura แบรนด์ดังจากแดนประดิบ วันนี้ลูกค้านำ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้ามาเสริมหล่อจัดท่อกับทางร้าน Motofiix ที่บอกได้เลยว่าสวยเท่วินเทจสุดๆ ใครเลือกท่อ Yoshimura ไม่มีผิดหวังกับสโลแกน I got the power โชว์ความเสถียรพร้อมประสิทธิภาพเสียงที่ไพเราะหูที่ซ่อนความแรงไว้บอกได้เลยว่าพอใจตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ Yoshimura จะเพราะสักแค่ไหนไปฟังเสียงพร้อมกัน ซึ่งท่อ Yoshimura ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า บาท พร้อมรับประกันสูงสุด หนึ่ง ปี สำหรับใครที่กำลังมองหาท่อสวยๆ เสียงเพราะๆ ของแท้แบบนี้ และมีให้เลือกมากมาย สามารถเข้ามาชมและช็อปท่อได้ที่หน้าร้าน Motofiix มีด้วยกันทั้งหมด สาม สาขาไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย สามสิบสี่ และสาขาพระโขนง หรือจองคิวเข้าใช้บริการ แอดไลน์ แอท motofiixthailand ได้เลย